เรื่องชายแดนไทยกัมพูชานี่ต้องบอกว่ากำลังตึงเลยนะ ล่าสุด 24 มิถุนาเนี่ย นายกก็เรียกประชุมด่วนเลย พวกหน่วยงานความมั่นคง คือดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มันกระทบไทยเราหนักขึ้นเรื่อยๆอะนะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจาก UN ด้วยนี่คะ ที่บอกว่ากัมพูชาเป็นเหมือนศูนย์กลางอาชญากรรมระดับโลกไปแล้ว ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอ่ยการฟอกเงินเอ่ยปีหนึ่งนี่กว่า 6 แสนล้านบาทเลยนะ ปัญหามันใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ
ใช่เลยใกล้มาก รัฐบาลไทยเลยประกาศ 5 มาตรการหลักออกมา ตั้งเป้าเห็นผลใน 3 เดือนเลยนะ มาตรการแรกเนี่ยก็เน้นความมั่นคงก่อนเลย คุมเข้มเวลาเปิดปิดด่านชายแดน 7 จังหวัดที่ติดกับกัมพูชา แล้วก็คุมสายการบินด้วย
อ๋อ เหมือนกับสกัดช่วงทางเข้าออกเลยว่างั้นเถอะนะคะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีล่ะคะ เห็นว่ามีมาตรการเฉพาะทางด้านนี้ด้วยเหรอ
มีสิ อันนี้ก็เข้มเหมือนกัน ตรวจสอบเลยพวกบัญชีม้านะ คือบัญชีธนาคารที่จ้างคนเปิดรับเงินผิดกฎหมาย ตามเส้นทางการเงินแก๊งคอล แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ เขาจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยนะ
ตัดเลยเหรอคะ
ใช่ เคเบิลใต้น้ำที่เคยส่งสัญญาณเชื่อมต่อไปยังหน่วยงานทหารกัมพูชาเลย อันนี้ก็น่าจะกระทบการสื่อสารเขาพอสมควรแหละ แล้วก็ดึงปปงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เข้ามาช่วยอายัดทรัพย์สินพวกนี้ด้วย
โห การตัดสัญญาณนี่น่าจะเป็นมาตรการที่แรงอยู่นะคะ อาจจะส่งผลกระทบหลายด้านเหมือนกันนะ
ถูกต้องเลยแล้วก็ยังมีเรื่องระงับส่งออกสินค้าบางอย่างด้วย เช่น ไฟฟ้า น้ำมัน หรือของที่อาจจะแบบว่าไปสนับสนุนผู้อาชญากรได้ ก็เหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยงไปอีกทางหนึ่ง ส่วนผลกระทบกับคนไทยเราเอง รัฐบาลก็บอกว่าเตรียมมาตรการเยียวยาเกษตรกร SME อะไรพวกนี้ไว้แล้ว สุดท้ายคือตั้งเป้าผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางปราบอาชญากรรมเทคโนโลยีในภูมิภาคไปเลย
โห ฟังไทยเราเอาจริงขนาดนี้ แล้วทางกัมพูชาเขามีท่าทีตอบสนองออกมายังไงบ้างคะตอนนี้
ทางนายกฮุนมาเน็ตเขาก็ออกมาพูดนะ เปรียบเปรยกัมพูชาเหมือนงูอะที่แบบนิ่ง ๆ อยู่ แต่ถ้าโดนยุยุเมื่อไหร่ก็พร้อมฉกได้เหมือนกัน
อืมหือ ฟังดูเหมือนการส่งสัญญาณเตือนนะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ เรื่องการเปิดด่านที่ปิดไปเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกชัดเลยนะว่าจะไม่เปิดด่านถาวรที่ปิดไปจนกว่าไทยจะกลับไปเปิดด่านทั้งหมดเหมือนเดิม เหมือนช่วงก่อนวันที่ 7 มิถุนาคือก่อนที่ไทยจะเริ่มปรับเวลาเปิดปิดนั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าไทยเปิดก่อน เขาก็จะเปิดตามภายใน 5 ชั่วโมงเลย
แล้วถ้าไทยไม่เปิดล่ะคะ
ถ้าไทยไม่ทำตามนี้ก็ไม่ต้องคุยกัน ไม่ว่าจะเวทีไหนก็ตาม แม้แต่ JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ที่ปกติใช้คุยเรื่องเขตแดนก็ไม่คุยด้วย
โห เหมือนยื่นคำขาดเลยนะคะแบบนี้ แล้วที่เขาลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้พลัดถิ่นชาวกัมพูชาล่ะคะ อันนั้นคืออะไร
ใช่ใช่เขาไปเยี่ยมคนกัมพูชาเกือบ 4,000 คนเลยนะ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดพระวิหาร ก็ไปยืนยันว่าจะปกป้องอธิปไตยด้วยสันติวิธี แล้วก็จะเอาพื้นที่พิพาท 4 แห่ง ไปสู้ในศาลโลกหรือ ICJ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วย
อืมก็น่าสังเกตนะคะ ที่ปากบอกว่าสันติวิธี แต่พอไปดูการกระทำบางอย่าง เช่นการเผชิญหน้าที่ชายแดน หรือการใช้ I.O. ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดีย มันก็ดูเหมือนจะสวนทางกันอยู่นิดหน่อยนะคะ
นั่นสิ ที่บอกว่านิ่งเหมือนงูเนี่ย อาจจะไม่จริงทั้งหมดนะ เพราะก็มีรายงานว่าทหารเขามากดดันที่ชายแดนอยู่เรื่อยๆ แต่คนที่เดือดร้อนที่สุด ไม่ใช่ใครอื่นเลย คือชาวบ้านตามแนวชายแดนนี่แหละ อย่างที่ช่องสงำศรีสะเกษวันก่อนก็วุ่นวายกันใหญ่เลย
หรอคะ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือวันนั้นเนี่ยฝั่งไทยเราเปิดด่านช้าไปนิดหน่อย อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาไม่ยอมเปิดด่านเลย ทีนี้ก็เลยทำให้คนกัมพูชาที่รอข้ามแดนกลับประเทศเนี่ยตกค้างกันเพียบเลย บางคนเพิ่งกลับจากไปหาหมอที่สุรินทร์ก็กลับบ้านไม่ได้
อ้าวแย่เลยสิคะ
ใช่ เขาก็พยายามคุยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งตัวเองนะ แต่กลับถูกไล่ให้ไปข้ามที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์แทน ทั้งที่หลายคนเขาใช้ border pass อะซึ่งเป็นเอกสารที่กำหนดว่าต้องข้ามที่ช่องสงำเท่านั้น ไปช่องอื่นไม่ได้
อ้าว แล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันล่ะคะ ติดแงกอยู่ตรงนั้นเลยสิ
ก็ยังดีนะที่ตมไทยเราเข้าไปช่วยเจรจา ให้ใช้เวลาคุยกันเกือบ 5 ชั่วโมงเลยนะ สุดท้ายฝั่งกัมพูชาก็ยอมเปิดด่านให้ชั่วคราว แบบแป๊บเดียว ให้เฉพาะคนที่ตกค้างข้ามกลับไปได้ถึงแค่ตอนเที่ยงวัน แล้วก็ปิดทันทีเลย
อ๋อ เปิดแค่แป๊บเดียว
ใช่ แต่ฝั่งไทยเรายังเปิดตามปกตินะ คือจันทร์พุธศุกร์8โมงเช้าถึงบ่าย3โมง
ฟังแล้วก็เห็นใจชาวบ้านนะคะ ปกติเขาก็ค้าขายไปมาหาสู่กัน ความสัมพันธ์ระดับชาวบ้านจริง ๆ มันดีอยู่แล้วนะ แต่พอนโยบายระดับบนมันขัดแย้งกันแบบนี้ คนข้างล่างก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยเลย
จริงมากเลย ชาวบ้านกัมพูชาเองเขาก็บอกว่าลำบากถ้าปิดด่านแบบนี้ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ ที่ปราสาทตาเหมือนธมสุรินทร์ก็มีเหตุการณ์เหมือนกัน
เอามีอะไรอีกเหรอคะที่ปราสาทตาเหมือนธม
มีชาวกัมพูชานับพันคนเลยนะ ทั้งชาวบ้าน พระแม่ชีและมีทหารนำมาด้วย มาทำพิธีเชิงสัญลักษณ์ที่นั่นเลย หลังจากที่มีกลุ่มคนไทยเราปั่นจักรยานไปทำกิจกรรมแถวนั้นก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ดูเหมือนจะเป็นการแสดงออกว่าเขาไม่พอใจอะนะ
แล้วทหารไทยเราจัดการยังไงคะตอนนั้น
ทหารไทยเราก็ยืนยันชัดเจนนะว่าพื้นที่ตรงนั้นอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทย แล้วก็เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลพื้นที่มากขึ้น แต่สิ่งที่ดีมากๆเลยนะ คือน้ำใจคนไทย พอรู้ข่าวเนี่ยก็พากันไปให้กำลังใจทหารที่ชายแดนเยอะมากเลย เอาของไปบริจาคกันเพียบ ทั้งอาหารแห้ง น้ำดื่มผลไม้ตามฤดูกาลอย่างทุเรียนเงาะลองกองจากจันทบุรีก็มีนะ ส่งไปให้ทหาร
โห น้ำใจคนไทยนี้สุดยอดจริง ๆ ไม่เคยขาดเลยนะคะ เห็นว่ามีการตั้งจุดรับบริจาคในหลาย ๆ พื้นที่ด้วย อย่างที่อำเภอพลขอนแก่น ก็มีคนเอาข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม หรือแม้กระทั่งยางรถยนต์เก่าไปช่วยทหารด้วย
ใช่เลย แล้วยังมีนักวิ่งการกุศลด้วยนะ คุณบังอับดุลสารีเตะ เขาวิ่งจากปัตตานีไปถึงบุรีรัมย์เลย ระยะทางตั้ง 1,500 กิโลเมตร ใช้เวลา 35 วัน เพื่อระดมทุนซื้อของช่วยทหารชายแดนนี่แหละ ตลอดทางก็มีคนออกมาให้กำลังใจ บริจาคเงินช่วยกันเยอะมากจริง
สรุปสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ ต่างฝ่ายต่างก็มีจุดยืนของตัวเองชัดเจนเลยนะคะ ฝั่งไทยก็เน้นแก้ปัญหาอาชญากรรมเป็นหลัก ส่วนกัมพูชาก็ตั้งเงื่อนไขเรื่องการเปิดด่านเป็นประเด็นสำคัญเลย
ถูกต้องเลย ผลกระทบมันก็ตกอยู่ที่ประชาชนตามแนวชายแดนแหละ ที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนนี้ไปก่อน สิ่งที่น่าคิดตามไปก็คือ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายยังคงยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองแบบนี้เนี่ย สถานการณ์ตึงเครียดนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรที่มันลึกกว่านี้ในระยะยาวหรือเปล่า ทั้งต่อความสัมพันธ์ในระดับภูมิภาค หรือแม้แต่ความร่วมมือในการแก้ปัญหาข้ามชาติอื่นๆในอนาคตบ้าง อันนี้น่าจะต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ